จ้า ได้ละได้ละเดี๋ยวเอาใบไม้ก่อน ใบไม้เป็นที่รองรับก่อน ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อยขอหน่อย ปลูกไว้เองแหละนี่โอ้ ปลูกไว้กับมือ มันว่า เขียนกับมือถ้าลบด้วยเท้าก็ขอให้เป็นเท้าตัวเอง นะ เขียนกับมือ ถ้าลบด้วยเท้าก็ต้องเป็นเท้าตัวเองนะลูกอ่ะ เลยเลย เลย กินแล้ว กินแล้วมันเห็นแมว มันเห็นไอ้ตามันเห็นไอ้บัดดี้ มันกลัวไอ้บัดดี้ ตัวโตแต่ใจมันน้อยนะนี่ บัดดี้ ดี้ บัดดี้ บัดดี้เป็นรุ่นพี่มัน ไปไปข้าเอาไปไว้ให้กินด้านในไปถ้ากลัวไอ้ดี กลัวไอ้ดีไป ไปกินทางในไป มาเร็วเร็วมากินทางนี้มา มาหลบมันมาทางนี้ หลบมาทางนี้เร็วเร็ว เร็วลูกเร็ว อ่ะ ทางนั้นอ่ะ เร็วเร็วกิน กินไม่ต้องกลัวมันต้องกลัวมันแค่เดินมันยังเซละไอ้บัดดี้มันหมดแรงแล้ว กินกินเองกิน เร็ว บัดดี้มันแค่เดินยังเซละมันมีชื่อเกาหลีอ่ะมันว่าเดินยังเซมา ไปกัดกับใครได้มันว่า ก็ข้าเดินยังเซเลยนะ กินกินลูกกินลุกลุกลุก ลุกไม่ต้องกลัวมัน นะลุก เขาไทยอิ่มอยู่เขาเป็นแมวถูกเลี้ยงดี ดูดิอ้วนตุ้ยนุ้ยนะเนาะ อ้วนท้วนสมบูรณ์เห็นไหม อ้วนท้วนสมบูรณ์นะลูกนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์นะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ตุ้ยนุ้ยอ่ะเนาะ สิตา เจอเขามีโชคนะนี่ พรุ่งนี้พ่อมึงถูกหวยนะลูกนะเด้อเด้อ เนี่ยเข้าใจไหม เด้อ พรุ่งนี้พ่อถูกหวยบ้างนะเด้อ มา มาเนี่ยเนาะ พรุ่งนี้พ่อถูกหวยนะลูกนะ มันมา มากินกินกินอ่ะ กินอ่ะไม่ต้องกลัวอ่ะอ่ะกินกินเลย กินกินไม่ต้องกลัวข้าดูให้เร็ว บัดดี้ไม่มาบัดดี้ไม่มากิน กิน กินเถอะ มันกังวล มันกังวลไอ้บัดดี้ กลัวบัดดี้ กินลูกกิน เร็ว เร็วกินเร็ว เร็วเร็ว กินไม่ต้องกลัวมัน มันอยู่ของมันทางโน้นแล้ว เร็วมันอยู่ของมันทางโน้น ไม่ต้องกลัวมันแล้วโน้นมันอยู่ของมัน เอา ไม่ต้องกลัวมันไม่ต้องกลัวมันกลัวมันทำไม เร็ว กลัวเขามีความระแวง ตัวใหญ่แต่ใจน้อย ตัวใหญ่แต่ใจน้อย เอากินกินกินลูกกิน ไม่ต้องกลัวมัน เองไม่ต้องกลัวมันเชื่อข้ากะ มองดู มองดูเจ้าบัดดี้ บัดดี้นอนคุมเชิงอยู่ กินลูกกิน กินแล้วไม่ต้องกลัวมัน เอาเอา เอาข้าให้เอา กิน เขากลัว แก่งหางดอกแดกดอกแดก ไม่มีความมั่นใจ